จงหาค่า c จากสมการ ห้า ซี บวก สามสิบ เท่ากับ สาม ซี บวก ห้าสิบสี่ สมการอันนี้เรียบง่ายนะครับ บางคนที่แก้สมการมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ เอ้ย ข้อนี้ง่ายจังเลยครับคุณครู สามารถทำได้นะครับ แบบ แบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่พอตัวแปรครับ คุณครูจะให้เห็นอย่างนี้นะครับ ตัวแปรมีสองฝั่งอย่างเงี้ย มีนักเรียนอยู่จำนวนหนึ่งเลยที่ เอ๊ะ ไม่รู้จะเริ่ม คือเหมือนกับว่าไม่รู้จะแก้ยังไงดี คือคุ้นเคยกับตัวแปรอยู่แค่ฝั่งเดียว แต่พอตัวแปรเนี่ยอยู่สองฝั่ง คือตัวที่เราไม่ทราบค่า กรณีข้อนี้คือ สี่ ครับ อยู่สองฝั่งปุ๊บก็ ไปไม่ถูก แล้วก็ เกิดการสับสนว่าจะแก้ยังไงดี จะย้ายยังไงดี ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เป็น อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนได้มีโอกาสเห็นตัวอย่างนะครับ ได้ทบทวนการแก้สมการในลักษณะกรณีที่ตัวแปรมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ คุณครูเลือกรูปแบบที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไปก่อนนะครับ เราจะได้ เรียนรู้ได้อย่างเข้าใจง่ายๆเนาะ อันนี้ ห้า ซี ครูเขียนโจทย์มาก่อนนะ บวก สามสิบ นะครับ เท่ากับ สาม ซี แล้วก็บวก ห้าสิบสี่ โอเค ไม่มีเครื่องหมายลบเลยนะครับ ก็ ชัดเจนสวยงามนะครับ เราก็ ครูจะใช้หลักอย่างนี้นะ เวลาที่ตัวแปรมันอยู่สองฝั่งเนาะ มันอยู่สองฝั่งแบบนี้ ครูจะใช้หลักก็คือ เอ๊ะ ตัวไหนมันมากกว่ากันล่ะนะครับ ห้า ซี กับ สาม ซี ตัวไหนมากกว่า ดูที่ตัวแปรก่อนนะ ค่อยดูที่ตัวเลขนะครับ คือปกติถ้าฝั่งนี้มากกว่าเนี่ย ครูก็ยึดฝั่งนี้อยู่ฝั่งเดิมนะ แต่รอบนี้คือ ห้า ซี มัน มันมากกว่า สาม ซี เนาะ ห้า ครับ มากกว่า สาม ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวไหนมากกว่ายึดไว้ฝั่งเดิมนะครับ ยึดไว้ฝั่งเดิมก็ไม่ได้ย้ายไปไหน ห้า ซี เลยเขียนอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วคราวนี้ไอ้ สาม ซี เนี่ยมันไม่ได้มีเครื่องหมายอะไรอยู่ด้านหน้านะครับ มัน มันไม่ได้มีเครื่องหมายลบอะพูดง่ายๆ แสดงว่ามันเป็นค่าบวกนะครับ เราจะย้าย สาม ซี เนี่ยไปหาตัวมาก ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนจำได้ไหมครับ ใครติดตามคลิปครูมานะ สาม ซี ย้ายมาฝั่งนี้ละ ก็จะกลายเป็นจากบวก สาม ซี ก็จะกลายเป็นลบ สาม ซี คู่แรกทันไหมครับ ห้า ซี อยู่ฝั่งเดิมไม่ได้ย้ายไปไหน สาม ซี มันเป็นค่าบวก ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นค่าลบนะครับ อ่า เขียนเท่ากับ และ เมื่อตัวแปรมากองกองอยู่ฝั่งนี้ แสดงว่าฝั่งนี้ต้องเป็นกองกองตัวเลขเนาะ ตัวเลขที่มีรออยู่แล้วคือ ห้าสิบสี่ เขียน ห้าสิบสี่ รอไว้ก่อน เพราะเขาไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ เขาก็เป็นค่าบวกด้วยนะ ก็คือเขียน ห้าสิบสี่ รอไว้ก่อน คราวนี้เราจะย้ายบวก สามสิบ มาฝั่งนี้ นะครับ เพราะว่าเราจะเอาตัวเลขไปกองกองอยู่ฝั่งเดียวกัน และเอาตัวแปรมากองกองอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ บวก สามสิบ ย้ายมาทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน บวก สามสิบ ก็เป็นลบ สามสิบ บรรทัดแรกเราได้หน้าตาเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับ ห้า ซี นะครับ ลบ สาม ซี เนาะ เราจะแจกแจงดึงเป็น ห้า ลบ สาม แล้วก็ c อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ห้า ลบ สาม ได้ สอง เนาะ ก็เป็น สอง ซี เท่ากับ อ่า ห้าสิบสี่ ลบ สามสิบ เลยก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะมองอย่างนี้ก็ได้ครับ มี c ห้า ตัว ห้า ซี คือ c ห้า ตัว ลบ c ออกไป สาม ตัว นึกนะครับ มี c ห้า ตัว ลบออกไป สาม ตัว ก็เหลือ c สอง ตัว อ่า รอบนี้เราเขียนอย่างนี้เลยนะครับ ห้าสิบสี่ ลบ สามสิบ นะ ห้าสิบสี่ ลบออกไป สามสิบ นะครับ ก็เหลือ สี่ เนาะ ห้าลบสาม เหลือ สอง ก็ได้ ยี่สิบสี่ ฝั่งนี้ก็เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ สอง กับ c เขียนติดกัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็น สอง แล้วก็เติมเลขนี้เป็นเลขอะไรอย่างนี้นะ มันคือ สอง กำลังคูณอยู่กับ c นะครับ สอง คูณอยู่ย้ายมาก็เป็นหาร เพราะฉะนั้น c ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ หารด้วย สอง เขียนเป็นเศษส่วนนี้คือหารเนาะ c ก็เท่ากับอะไรครับ อ่า ครึ่งของ ยี่สิบสี่ เนาะ ก็เป็น สิบสอง นั่นเอง c ก็เท่ากับ สิบสอง นะครับ c เท่ากับ สิบสอง เรียบร้อย แล้วได้คำตอบเรียบร้อย เราก็ลองเอา สิบสอง ไปแทนในสมการดูว่าจริงไหม ทำให้สองฝั่งมันเท่ากันจริงไหมนะครับ เอา สิบสอง ไปแทนนะ c เท่ากับ สิบสอง นะครับ เอา สิบสอง ไปแทน เราก็จะได้อะไรบ้างนะครับ อ่า สิบสองคูณห้า ไม่ใช่ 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 ห้า หนึ่ง สอง นะ ห้า หนึ่ง สอง คือเขียนติดกันคือคูณกันนะครับ สิบสองคูณห้า ได้ หกสิบ เนาะ สิบสองคูณห้า หกสิบ อ่า เดี๋ยวได้ หกสิบ อ่า บวก สามสิบ เพราะว่านี่มีบวก สามสิบ ตามมาใช่ไหม เท่ากับอะไรครับ สิบสองคูณสาม สิบสองคูณสาม เท่าไหร่ สิบสองคูณสาม สามสิบหก บวก ห้าสิบสี่ อ่ะ หกสิบ บวก สามสิบ เป็น เก้าสิบ ห้าสิบสี่ บวก อ่า อ่า สามสิบหก บวก ห้าสิบสี่ หก บวก สี่ ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ห้า บวก สาม เป็น แปด บวกทด หนึ่ง เป็น เก้า เก้าสิบ กับ เก้าสิบ เท่ากันจริงนะครับ เพราะฉะนั้น c ได้ สิบสอง จริงๆด้วยนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เมื่อตรวจคำตอบแล้วก็ได้คำตอบทั้งสองฝั่งที่เท่ากันนะครับ โอเค ตอนนี้นักเรียนได้หลักในการที่ตัวแปรอยู่สองฝั่งแล้วนะครับ เราฝึกสมการไม่ว่าจะเป็นซับซ้อน มีวงเล็บเยอะๆ อาการย้ายข้าง หรือว่ากระทั่งมีตัวยุ่งยากที่เป็นเศษส่วนก็ตาม หรือแม้กระทั่งตัว c ที่เป็น เขาเรียกว่าตัวแปรที่เป็นอยู่ทั้งสองฝั่งก็ตาม ตอนนี้หลักการต่างๆเราเริ่ม เขาเรียกว่าองค์ประกอบเราอาวุธเราเราเริ่มเยอะละ เดี๋ยวต่อไปเราจะได้ฝึกสมการที่มันมีความซับซ้อน มีความยากขึ้นมาในลำดับถัดไปด้วยนะครับ โอเคนะ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราฝึกมาเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ